ความชัดเจนเรื่องของการลงทะเบียนมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปรวมถึงฝั่งร้านค้าด้วยเพราะในวันนี้ครับคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังบอกนะครับว่าโครงการคนละครึ่งได้กำหนดสิทธิ์เอาไว้สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์นะครับโดยจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส หรือเข้ายืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด อันนั้นคือกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามนะครับที่คุณจะต้องควักตังเองด้วยครึ่งหนึ่งเนี่ยพร้อมยืนยันว่าระบบลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ไม่ล่มแน่นอนครับเพราะว่าเคยทำโครงการดังกล่าวมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ในกลุ่มของฝั่งผู้ซื้อครับทีนี้คำถามถัดมาในกลุ่มของฝั่งผู้ขายหรือว่าร้านค้าบ้างเป็นยังไงร้านค้าก็จะเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ได้ตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม หกแปด เป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการเลยครับคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ซึ่งปัจจุบันมีร้านค้าที่เป็นบุคคลธรรมดาเข้าร่วมโครงการอยู่ หนึ่ง ล้านแห่งแต่ครั้งนี้ร้านค้าที่เป็นนิติบุคคลสามารถร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ได้ด้วยโดยอ้างอิงข้อมูลจากสรรพากรที่ระบุเอาไว้ว่ามีจำนวนร้านค้าที่เป็นนิติบุคคลรวมทั้งสิ้น ห้าพัน ร้านค้าที่น่าจะเข้าข่ายนะครับนั่นก็คือมีรายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทโดยแบ่งเป็นสองส่วนครับร้านค้าที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาทและเป็นนิติบุคคลจำนวน สามพัน ร้านค้าร้านค้าที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาทแต่ไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทจำนวน สองพัน ล้านค้านะครับ ดังนั้นเองเนี่ยอันนี้ก็จะครอบคลุมไปถึงบรรดาร้านอาหารซะมากภัตตาคารซะเยอะหลายท่านเป็นนิติบุคคลแต่ว่าของเดิมรูปแบบเดิมท่านเข้าโครงการไม่ได้ซึ่งก็มีชมรมร้านอาหารก็ดีสมาคมภัตตาคารไทยก็ดีเนี่ยเดินทางไปพบกับแกนนำพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ให้ข้อมูลสุดท้ายทางด้านของรัฐบาลก็เลยแง้มประตูมาให้หน่อยกับร้านนิติบุคคลรายย่อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาล่ะก็มีข้อเสนออยากจะให้การให้สิทธิ์ที่ว่านี้เนี่ยครอบคลุมถึงร้านนิติบุคคลในทุกระดับเลยจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับทั้งประเทศด้วยกับทั้งประชาชนด้วยที่จะมีตัวเลือกมากขึ้นรวมถึงกับเม็ดเงินภาษีที่ทางภาครัฐจะสามารถจัดเก็บเข้ามาได้เพิ่มเติมด้วยเอาเดี๋ยวรอดูรายละเอียดผมย้ำวันอีกทีนะฮะประชาชนทั่วไปเนี่ยลงทะเบียนรวมถึงใครที่เคยใช้คนละครึ่งเฟสห้ามาแล้วต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด ส่วนร้านค้าเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม หกแปด ไปจนสิ้นสุดโครงการเลยครับคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด